ก็ไม่ได้คิดจะไปจริงๆหรอกก็แบบเอ้ยไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ
ก็แปลกใจก็
มาคืออะไรรู้เปล่าผมขำไม่แหลมไปตีหม้อเลยแหละอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันอันนี้ฮาเฮ้ยแต่อันนี้ไม่เป็นไรคุณอัดอั้นตันใจอะไรคุณพูดไปผมเนี่ยแหละจะเป็นเชื่อมทุกคนให้กลับมาเหมือนเดิมนะหลุดนะขำไม่แหลมตีหม้อเพิ่งรู้เนี่ย
ผมก็แปลกใจ
<laughs> เฮ้ยอย่ากูฮาแหลมเกม <laughs> มี เอฟ ซี บอกแหลมเกมไม่มีรอยแหลมทะเลาะกับใครไม่เป็นหรอกแต่มันอาจจะแบบบางอย่างมันไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยมันขำๆบอกว่าเอ่อพี่ตั้มเนี่ยมีปัญหากับแหลมเนี่ยมันอาจจะเป็นความเข้าใจผิดกับผมแล้วผมไม่ชอบให้ใครทะเลาะกับใครหรือถ้าแหลมเนี่ยน้องมันอัดอั้นอะไรเรื่องพี่ตั้มพี่ติ๊กมันเป็นเด็กมันพูดไม่ได้มันก็อาจจะพูดแต่มันไม่มีหรอกแหลมเป็นคนไม่ทะเลาะกับใครแหลมเป็นหลานของเมียผมนะไม่ทะเลาะกับใครอยู่แล้วมันเป็นเด็กโก๊ะนะจบประมงนะจบปริญญาตรีแม่โจ้แต่อันเนี้ยผมขำคือแหลมเกม <laughs> แต่ประเด็นคืออะไรรู้เปล่าประเด็นคืออย่างเรื่องไอ้แหลมเนี่ยนะ ว่าแหลมมีอะไรอัดอั้นกับพี่ตั้มพี่ติ๊กเปล่ามันก็อาจจะมีเด็กอะบางทีแบบมันมีก็ให้มันพูดไปแต่เราเป็นผู้ใหญ่เราต้องเมตตาเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าวันนี้มีไปตีหม้อกันอันนี้ขำเข้าใจป่ะเอาน้องตีหม้อพี่พี่ตั้มเดี๋ยวต้องคุยกันนะ
ไม่ได้ว่าหรอกแต่ผมผมเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว
ยิ่งเหลืองเหลืองแดงแดงอยู่
ไม่รู้นะ YouTube เขาพูดหลับยังเหอะ
ครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเกมเปล่าเกมเปล่า
ครับ
ปี
อ๋อคุณแหลม
เปิด speak phone อยู่
ไม่แต่แต่ผมต้องบอกบอกก่อนผมไม่ได้ไปสองครั้งนะพี่
คุณ คุณแหลม ไปกี่ครั้ง
สี่
ผมไปครั้งเดียว
<laughs> เออคุณแหลมครับคุณแหลมไปไปนี่ทำไมทางพี่ไพศาลไม่รู้อะครับ
ใช่ อ๋อมันอ่าเอ่อบางทีมันก็พูดยากเนอะ
มัน <laughs> ปกติด่านะแหลมนี่คือโดนเลยเพราะแหลมผมสอนมากับมือต้องเข้มแข็งจิตใจต้องมั่นคงไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเดี๋ยวแหลมเนี่ยมีอะไรติดใจพี่ตั้มพี่ติ๊กพูดเลยไม่ชอบตรงไหนพูดเลยใส่ได้นะแต่พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ติ๊กต้องเป็นผู้ใหญ่บางหลังคนเรามีกระทบกระทั่งกันขนาดว่าพี่ตั้มมาหล่อกว่าพี่พี่ยังสวนเลยห้ามหล่อกว่าเข้าใจปะแต่แต่คือไอ้เรื่องตีหม้อเนี่ยเดี๋ยวคุยกันหน่อยนะ
ครับ ครับ
ที่ไหนเหรอ
ไม่ตอนแรกคือประเด็นมันเป็นอย่างนี้พี่คือเราไปเพชรบุรีแล้วแบบเอ้ยเราเห็นข้างทางเนี่ยผมอยากให้ไปดูเฉยๆว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมีจริงไหมประมาณนี้ว่าก็แซวกันเล่นๆขำๆก็ไม่ได้คิดจะไปจริงๆหรอกก็แบบเอ้ยไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงแค่นั้นเอง
เท่าไหร่อ่ะ <laughs> เฮ้ยเจมนั่งอยู่ด้วยนะอ่าพูด
เออ เท่าไหร่คืออะไรพี่
ไม่เท่าไหร่เท่าไหร่หมายถึงว่าเราใช้เงินอะไรเท่าไหร่
ซื้อเป๊ปซี่อะ
อ๋อ
ซื้อ
เท่า
พัน
เป๊ปซี่เท่า
ไหร่
สี่ครับ
ไหร่ซื้อเป๊ปซี่เท่าไหร่
พันพันสี่
เท่าไหร่
พันสี่
ขวดหนึ่งพันสี่มึงเป๊ปซี่อะไรวะ
แท็กซี่แม็ก
อ๋อแม็กเต็มแม็กเลยเหรอ อ๋อ
ครับ
แหลมอยากกลับบ้านยัง
แหลมอยากกลับบ้านยังทำตัวเริ่มเหลวไหลนะพี่ไพศาลอยู่ในศีลนะ
อืมครับ
เออ แหลมพันสี่เหรอ
อ๋อครับ
เหรอเบิกตังค์ก็ไม่ได้ให้เยอะเนี่ยเอาตังค์ที่ไหนไปเที่ยวอ่ะ
อืมไม่บึง เอ่อ
เอออะไรเอออะไร
ไม่บอกพี่ติ๊กซีวิน
เอ่อ
เอออะไร
ผมว่าเอาเรื่องนี้ไว้เท่านี้ดีกว่า
ไม่ได้ เอฟ ซี เขาถามเนี่ยเขารอกันเยอะเลยเนี่ยนี่กด dislike กูไปบานเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน จริงเหรอเนี่ยเรื่องจริงใช่ไหมที่เขาพูดเนี่ยแต่พี่ตั้มยืนยันว่าสองครั้งนะพี่ติ๊กก็ด้วย
ไม่ไม่ไม่ครั้งเดียวพี่
เหรอแล้วแล้วมันยังไงมันเป็นเป็นชั่วโมงหรือเป็นคืนหรือยังไงไปยังไงกลับยังไงอะไรยังไง
เออแป๊บเดียว
เดี๋ยวแป๊บเดียวด้วย
แล้วก็แวะไปดูเฉยๆแวะไปดูว่าเป็นยังไงบรรยากาศ
อันนี้คือไปดูไปดูเหรอ
ยามค่ำคืน ใช่ไป survey
แล้วแล้วดูนี่เป็นไงบ้างการดูครั้งนี้เป็นไงกลับมาหมดแรงหรือยังไง
รอบแรกก็ไปดูก็ปกติไม่มีอะไรคือปิดร้าน
อ๋อนี่ไปกี่รอบไปกี่รอบ
แต่ไปไปสองรอบแต่ว่าที่ไป อันนั้นรอบเดียว
ไม่เชื่อว่ารอบนี้แม่ก็ดูไลฟ์อยู่นะ
เออเอาเป็นว่าเอาเอาไว้เท่านี้ดีกว่า
กูทำอะไรไปวะเนี่ยไลฟ์เนี่ย เดี๋ยวนะโอ้ยังขำเลยอะแหลมคือ
เอฟ ซี หัวเราะ
ขอถามคำถามสุดท้ายเลย เลือกนี่แบบผอมขาวอวบอ้วนสูงหรือยังไง ผิวยังไง ความสูงยังไง
มะม่วงมะม่วง
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
เอาเอา เออ เออ
สุกหรือไม่สุก
เออ
เอาไว้เท่านี้ดีกว่าพี่
<laughs>
อย่าให้มันบานปลายไป
โอ้ยกูไคลแม็กซ์มากเลยเรื่องเนี้ยคือแบบอะไรวะแม่งจบแบบนี้ได้ไงหักมุมมากอ่ะ
ครับ
นะพรุ่งนี้ไปตอบไปตอบ คนที่เขาส่งส่งของมาให้ด้วยนะ
ครับ
นะ
พรุ่งนี้แหลมเตรียมตัวไอ้นี่เลยนะ
โอเคครับพี่
พรุ่งนี้แหลมเมื่อกี้คนเกมเนี่ยคือแหลมนะ
ครับ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะจะจะพูดอะไรถึงพี่ตั้มจะด่าอะไรพี่ตั้มพี่ติ๊กเล่นข้อนี้เหรอพี่ไม่น่าบอกว่าผมไปตีหม้อนะผมแค่ไปซื้อเป๊ปซี่
อืม
นะ ตายห่าแล้วแม่งไพศาลแก่แล้วด้วย
พรุ่งแล้วพรุ่งพรุ่งนี้ก็ไปไอ้นี่กันนะว่าสองหรือหนึ่งนะ
ครับผม
เนี่ยฟังเจ๊พูดด้วยเดี๋ยวโดนเจ๊งถล่มแน่เห็นพูดเล่นๆในไลฟ์เนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังไลน์นี่ยับนะ
ไม่พรุ่งนี้ไปแก้ข่าวกันเองนะว่าสองไปสองหรือไปหนึ่งไปสองครั้งหรือไปหนึ่ง
อ้าวแล้ว แล้วตอนนี้มีแฟนอยู่หรือไม่มีแฟนอยู่อ่ะ
เออโอ้โห
น้อง น้อง
ฮะ
ตอนนี้คนดูหมื่นกว่า
เออไม่ถามว่ามีแฟนหรือไม่มีแฟนไม่รู้เรื่องกับเขาเลย
เออ ไม่ได้ถามว่าคนดูเท่าไหร่
เออไม่ได้ถามตอนนี้เรามีแฟนอยู่หรือเปล่าหรือไม่มีหรือโสด
ไม่มีพี่ไม่มีตอนนี้โสด
โอ้ยังโชคดีนะไม่งั้นวันนี้ก็เลิกเลย
อ้าวแล้ว
เออเพราะว่าเขารู้แล้วอ่ะวันนี้ไพศาลเอาตัวแรกมากเลยนะแลกมาเนี่ยให้ทุก
ที่คุย
ครับ
คนเขาได้คุยกันกูพังอยู่คนเดียวเนี่ยยอดหายไปเลยเนี่ยเห็นปะเนี่ยคนแม่งกด
ครับ
dislike ออกเต็มเมื่อกี้มีด่า เอฟซี
อา
ด้วยกาดออกไปเลยเนี่ยออกไปสรุปเขาดีกันกูหมาไง
ก็ ครับ ก็ไม่
คือ
ก็อย่า
คือยังไง
อย่าเพิ่งกด Subscribe เอ๊ย อย่าเพิ่งกดเลิกติดตาม <chuckles> เอา
เอ้ยให้เขาดีกันเถอะไม่เป็นไรพี่ก็นิสัยเองรู้นิสัยพี่อยู่แล้วเป็นไงนะพี่เขย
ครับ ครับ
อ้าวคุณ
เออ
ครับพี่
ออสออสทำไมแหลมไม่ชวนทนาย
เอออ๋อแหลมทนายไปไม่ได้ฮะอย่าอย่าอย่าผมอยู่กับผมอยู่กับเมียยี่สิบปีผมไม่ทำแบบนี้นะครับผมเป็นคนไม่ชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะเออเพราะผมมีมีหนังอยู่มีอะไรผมทำเองได้ผมไม่อยากเสียเงินนะอืมโอเคเมีย
ครับ
ไม่เอาไม่พูดพันห้าพันห้า
ผมสวยด้วยเมียผมสวยด้วยไม่พูดไม่พูดไม่พูด เออผมไม่เคยเที่ยววันห้าเข้าใจว่าผมมีหกหมื่นนะผมไม่มาแบบ
จนมุมแหลมจนมุม
อ่าคืออย่างนี้วันนี้อธิบายผมจะจบลงไลน์นะขอบคุณทุกคนนะครับที่ฟังที่เอ่อตั้งแต่แรกอาจจะดุเดือดนะลงท้ายจบแบบหักมุมนะครับแหลมเกมนะ
เดี๋ยว นะฉายา
ฉายาแหลมคุณอ่ะฝากเอฟ
ตั้งไม่
ซี ตั้งฉายาแหลมให้ใหม่ด้วย
ไม่อันนี้มาแล้วตั้ง เอฟ ซี ตั้งมาแล้วแหลมพันสี่
แหลมพันสี่มีมาแล้วครับหนึ่งฉายาแหลมพันสี่ฮะต่อไปนี้เออมันมีอะไรนะบาสสองร้อยเปียกอะไรว่าเปียกสองสองอะไรสองสองหัวใช่ไหม
อา
เพียบเลย
แต่ฉายาแหลมคือแหลมพันสี่นะครับ
เพียบเลยแหลม <laughs> เต็มเลยแหลมพันสี่อ่ะ
อ้าวคุณจะเรียกบาสสองร้อยเปียกสองหัวอะไรแต่หลานผมมีแล้วแหลมพันสี่ฮะ
ครับ
แหลมพันสี่
ครับโอเคนะลงไลน์นะวันนี้นะไพศาลเอาตัวมาแลกให้แล้วนะขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับ